สวัสดีค่ะ ออกัส อดิศรานิคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเราทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2515 ณ หอประชุมโรงเรียนฟากท่าวิทยา โดยนายกิติพงศ์อุราวัฒน์นายอำเภอฟากท่าเป็นประธานในการเปิดพิธี และนายวิทยารักสัจจา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนฟากท่าวิทยา ได้ให้ข้อคิดในการจัดการศึกษา และนางภัคพรศรีกา ผู้อำนวยการโรงเรียนฟากท่าวิทยา ได้มอบนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนฟากท่าวิทยาให้ผู้ปกครองได้รับทราบ และมอบเกียรติบัตรให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดี เกียรติบัตรการแข่งขันศิลปหัตถกรรม เกียรติบัตรกิจกรรมอบนโรงเรียนฟากท่าวิทยา และมอบโล่ให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลเดินวิ่งสิริกิติ์แดงมินิมาราธอน 9 กิโลเมตรชาย อายุไม่เกิน 18 ปี เวลา 10 นาฬิกาผู้ปกครองได้พบปะกับครูที่ปรึกษา เพื่อรับทราบผลการเรียนและพฤติกรรมนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมทั้งคัดเลือกเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ออกัส อลิสราริมคีรี ข่าวรอบทิศบ้านเราทุกเรื่องราวข่าวบ้านๆรายงานค่ะ